สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ วันนี้ว่างนะครับ มีเวลาว่างก็จะมาพูดถึงเวรกรรมให้ฟังนะครับ มันเห็นผลทันตาเลยนะเวรกรรมเนี่ยนะครับ บางอย่างก็ต้องรอเวลา จะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเรามาทำงานเนี่ย ถ้าเราไม่รักษาศีลไม่มีศีลเลย ชีวิตของเราก็จะต้องลำบาก ถ้าเราไปละเมิดนะครับ ในการไม่ถือศีลเลยนะครับ อย่างเงินเดือนออกมาไปแล้ว กินเหล้ากินเบียร์ ไปเที่ยวไปเล่นการพนันนะครับ เงินเดือนออกมา 10,000 20,000 นะครับ ใช้วันสองวันหมดนะครับ ความลำบากความทุกข์มันก็จะมาแล้วนะครับ ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ไม่มีเงินนะครับ ค่ารถไปทำงาน ไม่มีเงินนะครับ ก็คือเป็นทุกข์แล้ว เห็นผลทันตาครับ เร็วมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่ถือศีลไม่อยู่ในศีลในธรรมแล้วนะครับ ความทุกข์มันจะเล่นงานเอา เพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ หายากนะครับ หายากมาก น่าสมเพชชีวิตของตัวเองที่มันแบบ มันต้องมาเจอแบบเนี้ย เพราะว่าปัญญาสมองมันคิดไม่ได้ มันไม่รู้จักว่าชั่วดีนะฮะ มันไม่รู้จักวางแผนในการใช้เงินนะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าเราเอาถือศีลเป็นหลักนะฮะ ถือศีลห้ารักษาศีลห้าได้เนี่ย ผมว่ามันก็จะมีเงินนะครับ มีงานทำก็จะมีเงิน แต่ถ้าเรามีงานทำ ถ้าเราไม่รักษาศีลห้าเลยแล้วนะครับ ก็ยากที่จะมีเงิน มีแต่จะมีหนี้สินนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะไปโทษคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมบอกเลยว่าควรที่จะโทษตัวเอง เพราะว่าตัวเองโง่นะฮะ ตัวเองไม่มีศีลธรรม ตัวเองไม่รู้จักรักเงินนะครับ ใช้แต่เงินไม่รู้จักรักเงินเลย สมน้ำหน้าเลยนะฮะ สมน้ำหน้าตัวเองได้เลย อันนี้ผมเล่าสู่ฟังครับ อยากให้หลายคนนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่มีเงินเก็บนะฮะ เป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ถ้าคุณไปละเมิดศีลเนี่ยนะชาตินี้ไม่มีวันรวยเลยนะครับชาตินี้ไม่มีวันรวยเงินออกมาก็กินแต่เหล้ากินแต่เบียร์สูบบุหรี่ เล่นการพนันนี่ชิบหายอย่างเดียวนะฮะ ผมบอกเลยว่าชิบหายอย่างเดียวนะครับน้อยคนนักที่จะรวยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลำบากต่อไป ทุกข์ต่อไปลำบากต่อไปจริงๆนะครับถ้าเราถือศีลถือธรรมมีน้อยก็เก็บน้อยมีเยอะก็เก็บเยอะนะครับ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมไม่เที่ยวเตะเฮฮาไม่เล่นการพนันนะครับ ไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทำงานมาเงินมันก็ไม่ค่อยไปไหนหรอกครับก็กินข้าวจะกินสักเท่าไหร่ข้าว นะฮะ กินอาหารแบบไหนล่ะที่เราจะอิ่มสบายท้อง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับไม่เอาโรคเข้าสู่ร่างกายบางคนเอาโรคเข้าสู่ร่างกายทุกวันเลยนะครับ อนาคตป่วยครับหาเงินมารักษาตัวเองบางคนไม่มีเงินจะรักษาตัวเองครับนะฮะ สุดท้ายก็ต้องอายุสั้นแล้วก็ต้องตายไป นะครับเพื่อนผมหลายๆคนเสียชีวิตแล้วเพราะว่า ติดเหล้ากินเหล้า นะฮะ แล้วก็เป็นภาระของพ่อแม่อีกเอ้านะฮะ เป็นภาระของพ่อแม่อีกเวลาเจ็บป่วยมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วคิดดีๆวางแผนดีๆชีวิตนะครับถ้าอยากได้ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกนอกจากตัวคุณเองถ้าคุณรักษาศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรม แล้วสักวันชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเพราะว่าศีลก็จะรักษาคุณคุณรักษาศีลศีลก็จะรักษาคุณคำนี้ก็ เป็นสัจธรรมนะครับหลายคนอาจจะเคยได้ฟังแต่ว่า ฟังแล้วอาจจะทำไม่ได้ นะ อันนี้ผมก็เล่าให้ฟังครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องต่อๆไปนะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ